ขอเงินหมื่นหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่เพราะไอ้มีเงินเหรอปีใหม่ถึงยอมอยู่ด้วย
เธอก็ดูสภาพมันสิ ฉันนะไม่อยากจ้องหน้ามันเลย สภาพเนี่ยจะไปไหนได้
นี่เธอยังติดมองคนที่ภายนอกอีกเหรอ
ฉันแค่พูดให้ฟังที่ไอ้มันดีกับปีใหม่แบบเนี้ยเพราะมันคงคิดแหละว่าผู้หญิงที่ไหนจะเอามัน
ถ้าไม่รักอ่ะคงไม่ทนอยู่แบบนี้หรอก ถ้าเป็นคนอื่นนะคงเลิกไปนานแล้ว
สวัสดีหมวย บางนา แล้วปีใหม่ล่ะ
สวัสดีไอซ์มารอนานหรือยัง ปีใหม่กำลังมา
งั้นเรากลับก่อนนะ
ไอซ์ก็ดีเนาะ take care ปีใหม่อย่างดีเลย
เธอก็ดูสภาพมันสิ ฉันนะไม่อยากจ้องหน้ามันเลย สภาพเนี่ยจะไปไหนได้
นี่เธอยังติดมองคนที่ภายนอกอีกเหรอ
ฉันแค่พูดให้ฟังที่ไอ้มันดีกับปีใหม่แบบเนี้ยเพราะมันคงคิดแหละว่าผู้หญิงที่ไหนจะเอามัน
มันก็เป็นอุบัติเหตุไหมล่ะ
เนี่ยปีใหม่ดูหน่อยสิว่ารูปนี้ใช้ได้ไหมไอ้จะเอาไปลงไอจีคู่ของเราอะ
ทำไมต้องอยากลงด้วยอ่ะ ไม่ลงได้ปะ แล้วก็อย่าเอาไปลงนะ ถ้าลงแล้วก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกเลย
เดี๋ยวไอ้แต่งรูปไงเวลาไอ้ลงรูปอะไอ้ก็ลบรอยแผลเป็นตลอด
หืม เอามือมาจับแผลแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาจับปีใหม่เลยนะ
ทำไมต้องลุกไปคุยที่อื่นแอบคุยกับคนอื่นใช่ป่ะ
เปล่าซะหน่อยลูกค้าโทรมา
ลูกค้าจริงก็คุยกันตรงนี้สิไปคุยที่อื่นทำไม
นี่ไม่ไว้ใจกันเลยใช่ปะ เออ เลิกให้ก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าไม่รักอ่ะ คงไม่ทนอยู่แบบนี้หรอก ถ้าเป็นคนอื่นนะ คงเลิกไปนานแล้ว
ไม่ใช่เพราะไอ้มีเงินเหรอปีใหม่ถึงยอมอยู่ด้วย
เปล่าซะหน่อยนะ ทำไมไอซ์ถึงคิดแบบนี้อ่ะ แค่คนอื่นคิดกับปีใหม่ว่าอยู่กับไอซ์เพราะว่าความรวยอ่ะ ปีใหม่ก็รู้สึกแย่อยู่แล้วนะ นี่ไอซ์คิดแบบนี้อีกเหรอ ถ้าปีใหม่ไม่รักไอซ์จริงอ่ะปีใหม่ไปนานแล้วเชื่อปีใหม่นะ
ไอขอโทษ พอไอเกิดเรื่องนี้มา ไอก็ขี้หงุดหงิดตลอดเลยอะ
ปีใหม่อยากให้ไอซ์เชื่อใจนะไอซ์ก็รู้ว่าเขาชอบความเป็นส่วนตัว
และทำไมไม่อยากให้ไอลงรูปคู่ล่ะ อายคนอื่นเหรอ
ก็วันนี้ปีใหม่ไม่สวยไงเอาไว้วันหลังนะ เดี๋ยวขอไปคุยกับลูกค้าก่อน
เสียงอะไรวะ โห ไอหนูบ้านี่อีกแล้ว
ไอซ์ขอเงินห้าพันได้ไหม
เอาไปทำอะไรหรอ
ก็แม่เขาอะสิติดหนี้นอกระบบไว้จ่ายไม่หมดสักทีอะ
เรียบร้อย โอนให้แล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ปีใหม่กินข้าวกับไอก่อนสิ ไอเตรียมข้าวไว้แล้ว
ไอซ์กินก่อนเลยปีใหม่ไม่ค่อยหิวอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ไอเอาน้ำเต้าหู้มาให้อ่ะ
ไอคะขอเงินหมื่นหนึ่งได้ไหมอ่ะ
จะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
ก็น้องปีใหม่สิคะขับรถไปชนเขาแล้วคู่กรณีอ่ะเรียกตั้งหมื่นหนึ่งเนี่ยถ้าไม่อยากให้ถึงโรงพักอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวปีใหม่กินน้ำเต้าหู้ก่อนนะ ไอโอนให้แล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะไอซ์
แล้วนี่ปีใหม่จะไปไหนหรอ ให้ไปส่งไหม
อ๋อ ปีใหม่จะไปบ้านแม่อ่ะเรียกรถมาแล้วด้วยเนี่ยเขารออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวปีใหม่ไปก่อนนะ
ปีใหม่เป็นอะไรอ่ะทำไมเดินตัวงอมาแบบนี้
เขาท้องเสีย สงสัยกินส้มตำที่แม่ทำวันนี้แน่ๆเลย
แน่ใจเหรอว่าไปกินฝีมือแม่มา ไอหมายถึงว่าอาหารของแม่ปีใหม่อ่ะปกติกินแล้วก็ไม่ท้องเสียนี่นา
ไม่รู้ดิสงสัยปีใหม่กินเยอะไปมั้ง
งั้นนั่งพักก่อนนะอย่าไปเอาน้ำให้
ฮัลโหล บอกแล้วไงว่าถ้าอยู่บ้านไม่ต้องโทรมา แค่นี้นะเดี๋ยวไลน์ไปเอง
อ่ะปีใหม่น้ำเปล่ามาแล้ว
ทำไมน้ำเปล่าเป็นสีนี้อ่ะ
อ๋อพอดีแอปผสมเกลือแร่ไปให้อ่ะอ่ะ อ้าวมาเยี่ยมปีใหม่เหรอเข้ามาข้างในสิ
อืม
งั้นอย่าไปเตรียมข้าวให้นะ
ฉันเห็นเธอเงียบไปเลยโทรมาก็ไม่รับ พวกฉันสองคนก็เลยมาหาที่บ้านนี่แหละ
ฉันไม่สบายมาหลายวันแล้วแหละ อยู่ๆก็เวียนหัวท้องไส้ก็ไม่ดีด้วย
แล้วไปหาหมอยัง หมอบอกว่าเป็นอะไร
ไม่ต้องไปหาหมอหรอกไอเป็นคนจัดยาให้ฉันเรียบร้อยแล้วอะนี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
เธอแน่ใจนะว่าดีขึ้นแล้วอะสภาพยังดูไม่ได้เลย
ไอเขาก็ดูแลฉันดีนะสภาพฉันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะ
โชคดีนะที่ไอซ์ดูแลเธออย่างดีอ่ะ
อืมพวกเธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็หายแล้ว
ปีใหม่ไอเอาข้าวมาให้แล้ว
บางนา งั้นเรากลับกันเลยไหม ปีใหม่จะได้พักผ่อน
ได้สิ ปีใหม่ ถ้ายังไม่หายดีอ่ะก็รีบไปหาหมอนะ แล้วก็อัปเดตอาการเธอให้พวกฉันฟังด้วยล่ะ
อืมจะพยายามนะแต่ฉันจับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้อะพอดูโทรศัพท์แล้วมันเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
และก็ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมไปเดี๋ยวผมไปส่ง อ่ะมีข้าวไปครับ
พวกฉันไปก่อนนะ
อืม
บ๊ายบาย ปีใหม่กินเองได้ไหมแฮป้อนหรือเปล่า
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก กินเองได้
กินเยอะๆนะ จะได้กินยา ไอ้อยากให้ปีใหม่กินตรงเวลา ปีใหม่เป็นอะไร โอ้ยทำไมตัวเย็นแบบเนี้ย ไปไปนอนพักไปกินยา
หายใจไม่ค่อยออกอ่ะไอ้
ไหนปีใหม่บอกเพื่อนว่าดีขึ้นแล้ว พักก่อนนะ ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวพาไปหาหมอ ค่อยๆเดินนะ ไป ค่อยๆนั่งนะ ออกมาเดินบ้าง ร่างกายจะได้ใช้งาน ดื่มน้ำก่อน
ไอดูแลปีใหม่แบบเนี้ยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก ไอชอบด้วย เพราะมันทำให้ปีใหม่มีเวลาอยู่กับไอมากขึ้น
ชอบ ชอบที่ปีใหม่ป่วยเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ ชอบที่ไอดูแลปีใหม่ไง เพราะปกติปีใหม่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน งั้นเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้นะ
ทำไมไอซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย น้ำมันก๊าซโซดาไฟ น้ำยาล้างห้องน้ำ ยาเบื่อหนู ไอจะซื้อของพวกนี้มาทำไมเนี่ย
ไอสั่งข้าวร้านป้าหน่องมาให้อ่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่จานให้นะ
ไอ ปีใหม่กินในกล่องก็ได้ ไม่ต้องใส่จานหรอก
ไม่เป็นไรหรอก ไอเอาข้าวมาให้แล้ว อ๋อ ของที่บ้านมันหมดพอดีอ่ะ ไอก็เลยซื้อมา พอดีหลังบ้านมันมีหนูอ่ะ ก็เลยซื้อยาเบื่อหนูมา แล้วซิงค์อ่ะท่อมันตัน โซดาไฟมันช่วยได้ ปีใหม่กินข้าวไปก่อนนะ ไอขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ทำไมน้ำยาล้างห้องน้ำมาอยู่ในครัวได้อะ
ปีใหม่ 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 ปีใหม่เป็นไรอ่ะปีใหม่ ตื่นแล้วเหรอปีใหม่
นี่ไอวางยาปีใหม่เหรอ ไอ้โรคจิต
กินข้าวนะเด็กดี ไม่ดื้อนะ กินข้าวไปนางตัวดีแกไปไหนไม่รอดหรอก
ไอ้อย่าทำแบบนี้เลยนะ พาปีใหม่ไปโรงพยาบาลเถอะ
กินข้าวนะจะได้กินยา กินยาแล้วจะได้นอนพักผ่อน
ไอ้อย่าทำแบบนี้เลยนะ
กินเข้าไป
นี่มันกลิ่นน้ำมันก๊าซนี่
กินแบบนี้ไงเดี๋ยวให้กินให้ดู ต่อไปก็ตายแกแล้วไอ้นางแพทย์สยา ที่ผ่านมา ฉันก็ให้แกกินแบบนี้แหละ ไปไม่รอดเลยสินะ ยาเบื่อหนู ถ้าคนกินก็ตายได้ แต่ถ้าใส่ทีละนิดล่ะ ก็คงไปไหนไม่รอด ได้สิ เดี๋ยวปีใหม่กินน้ำเต้าหู้ก่อนนะ
ทำไมน้ำเปล่าเป็นสีนี้อ่ะ
อ๋อ พอดีแอปผสมเกลือแร่ไปให้อ่ะ ยาฆ่าหญ้า ใส่เท่าไหร่ดีนะ หยอกไปนิดนึงก็แล้วกัน กินเข้าไป แกมันแรด แกหลอกฉัน ฉันจะทำให้แกอยู่กับฉันตลอดไป นางปีใหม่
ไอ้ปีใหม่ขอโทษปีใหม่ขอโทษนะ
หยุดนะไอ้เจ้าที่ตำรวจ
ปีใหม่
ปล่อยนะเว้ย กูจะอยู่กับเมียกู ปล่อย
นี่มันกลิ่นน้ำมันก๊าซนี่
อดทนหน่อยนะแกรถพยาบาลกำลังจะมาแล้ว
ปีใหม่ปลอดภัยแล้วนะ
ไอ้อะมันถูกไปรักษาตัวแล้วนะ แกปลอดภัยแล้ว
ไอ้ถูกจับตัวไปแล้วใช่ไหม ฉันปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ไอซ์มันก็เข้าโรงพยาบาลมาเหมือนกัน แต่มันรักษาเสร็จแล้ว แกนั่นแหละที่ถูกไอซ์วางยามาตลอด
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันอะว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ ไอ้คงรู้เรื่องที่ฉันหลอกเขาอะเขาคงแค้นน่าดู
เรื่องนี้ก็คงสอนแกได้แล้วนะ ว่าอย่าไปเล่นกับความรู้สึกคนอื่นเขา
เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจิตใจเขาเป็นยังไง
ดีนะ แกไม่ถึงตายอ่ะ
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะที่เข้ามาช่วย ดีนะตอนนั้นน่ะที่ฉันส่งข้อความไปบอกพวกเธอ
บางนาโน่นฉลาดเรียกตำรวจมาเลย ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไร เห็นไอซ์มันดีขนาดนั้น
ก็เห็นปีใหม่ส่งลูกมาขนาดนั้น ฉันเห็นน้ำมันก๊าซอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันจะเผาบ้าน
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันน่ะว่าจะมาเจออะไรแบบนี้
ขวัญเอ้ยขวัญมานะแก
ไม่เป็นไรแล้วนะ